Golike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาดูเจ้า Ford Ranger Raptor X นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะดูซิว่ารถกระบะคันละ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทที่เพิ่มจากของเก่ามาประมาณสัก สามหมื่น เนี่ย จะมีอะไรกันบ้างครับ วันนี้เดี๋ยวเรา พาไปดูรอบคันเลยครับ ครับผมเริ่มมาที่ ชัดเจนเลยครับนั่นก็คือ นี่เลยครับสติ๊กเกอร์นะครับเป็นลายเหมือนลาย Kevlar นะครับตัดกับขอบสีแดงนะครับโชว์ความดุดันนะครับโลโก้ข้างหน้ายังเป็นบึกบึนเช่นนี้ครับโลโก้ F O R D Ford นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีให้นะครับเวลาตังซื้อไปนะครับไม่มีนะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นหูลากสีแดงนะครับ หูลากด้านหน้าสีแดงชัดเจนนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ต นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตรงบริเวณไฟนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์เช่นเดียวกันนะครับสีด้านนะครับนี่ นะครับเพิ่มทำให้ดวงตาดูเข้มแล้วก็ดู ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยางก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ โช้คช่วงล่างก็ยังเป็น Fox เหมือนเดิม นะครับยังเป็นโช้ค Fox นะครับที่สามารถกระโดดได้อย่างดีเช่นนะครับบันไดครับ บันไดนี่ ถ้าเป็นของ เอ่อ Raptor นะครับจะมีความยาวขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับจะเป็นเอ่อเล็กๆนะครับ เป็นท่อนๆระหว่างประตูหน้าประตูหลังนะครับ ก็เคลือบด้วยวัสดุกันลื่นนะครับก็ยังดีกว่าหลายๆที่มันเป็นอย่างนี้มันใช้งานได้จริงนะครับกันลื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณ กระจกก็เป็นสีดำนะครับมือจับก็เป็นสีดำ เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับสีดำเพิ่มความ กว้างขวาง กระจกนะครับแล้วก็ที่ภายในที่เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นนะครับจะเป็นพวก พวกแบบเนี่ยครับ trim นี่ครับจะเป็นเบาะสีแดงนะครับเดินด้ายแดงนะครับแล้วก็มีโลโก้ Ford Performance นะครับเดี๋ยวข้างใน เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันครับ ผมก็ในส่วนของ Ford Ranger Raptor ด้านหลังนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะคือตัว roll bar นะครับตัว roll bar คันนี้นี่ก็หยิบยืมมาจากรุ่นน้องนะครับนั่นก็คือเจ้า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น roll bar ยาวมาจนถึง เกือบถึงฝากระโปรงหลังเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่โชว์ความแข็งแกร่งนั่นก็คือตัวของยางนะครับวันนี้ใช้ยางเหมือนเดิมครับ บี เอฟ Goodrich นะครับในส่วนของ เค โอ ทู Baja Champion นะครับก็ ดอกยางเนี่ยเป็นแบบ all terrain นะครับแม็ก อันนี้ขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นสีดำ Asphalt Black Matte นะครับใช้ ยางขนาด สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ นะครับในส่วนของ โลโก้ของ Ford นะก็จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำเห็นไหมครับ Ranger นี่สีดำนะครับ Raptor ก็เป็นสีดำนะครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับว่าใน ไฟมันอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นโลโก้สีดำ นะครับ ทางด้านท้ายก็จะเป็นเพิ่มความดุดันนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นมีสติ๊กเกอร์เช่นเดียวกันครับ เป็นลาย Kevlar ตัดด้วย สีแดงนะครับ นี่คือความบึกบึนของ Ford Ranger Raptor ทางด้านหลังครับ ครับผมนี่คือเฟืองท้ายของ Ford Ranger Raptor นะครับเป็น Different อ่าพูดง่ายๆคือเป็น Diff Lock นะครับ แล้วก็ช่วงล่างอย่างที่บอกครับจะเป็นของ Fox เช่นเดียวกันนะครับ Fox นะครับ นี่และนี่ท่ออยู่นี่ ครับท่อสั้นหน้าเพลาครับโอ้โหเพิ่มความ รุนแรงนะครับให้กับ Ford Ranger Raptor X ครับ ครับครับผมก็สำหรับภายในของเจ้า Raptor ใหม่นะครับ ก็ จะมีเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ มาดูเลยครับ ก็เริ่มจากที่เห็นกันเลยนะครับ นั่นก็คือเบาะนะครับ ถ้าเป็นเบาะของ คนขับนะครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่หนังสวยนะครับคันนี้จะปรับได้ทั้งหมด แปด ทิศทางนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของคนนั่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะปรับได้เพียงแค่ หก ทิศทางนะครับ นี่ครับเป็นปรับ เป็นไฟฟ้านะครับ อืม ปรับได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็จะมี ปุ่ม Cruise Control นะครับ จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นี่ Cruise Control นะครับ จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขานะครับ แล้วก็ แอร์นะครับ สามารถ ปรับอิสระได้ซ้ายขวานะครับ ในส่วนของแอร์นี่ครับทางด้านคน ขับ ร้อนหนาวไงก็แบ่งแยกกับคน นั่งฝั่งซ้ายได้นะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ นี่คือกระจกมองแสงกระจกมองหลังที่ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ สี่ จุดนะครับ แล้วก็ช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็มีหน้าจอข้อมูลหน้าปัดแบบชนิดพิเศษนี่คือหน้าจอครับ มีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ พร้อมปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือ หลักๆของภายในของเจ้า Raptor นะครับ เราเข้ามาดูกันนี่ นะครับ นี่คือกุญแจเขานะครับ นี่กุญแจของ Raptor ครับที่บอกไว้หน้าจอนะครับ หน้าจอเขาจะเป็นนี่เป็นไงสวยมาก นี่เป็นไงหน้าจอโอ้โห นะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูใหม่หน้าจอนะครับ ปึ๊บ ปั๊บนี่ไง เหมือนแบบมัดแตงเลยอะนะครับ แล้วก็ยังมีเสียงเอกลักษณ์ครับตื่นดึงตื่นดึงนะครับ นี่ก็คือภายในทั้งหมดของ Ford Ranger Raptor ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
Golike ไปที่ชอบ